สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เก่งนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้รับใบอนุญาตนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ ATCC นานๆนะครับ
ครับผมก็ อาจารย์บอยครับวุฒิพัฒน์พุ่มพวงแล้วก็ขออวยพรให้ท่านผู้รับอนุญาตแล้วก็ท่านผอท่านผู้จัดการนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเนื่องในโอกาส วันคล้ายปีใหม่ของเรานะครับแล้วก็ให้มีแต่ความสุขแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรานะครับให้พวกเราได้มีความอบอุ่นอย่างนี้ไปนานๆสวัสดีครับ
เนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่ไทยเรานะครับ ก็ขอให้ท่านผู้รับใบอนุญาตมีความสุขนะครับปราศจากความทุกข์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของ ทุกท่านนะครับ
น้องก็ขอให้ทุกคนเดินทางไปและกลับด้วยความปลอดภัยขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดไปนะคะแล้วฝากพาณิชย์นอกแห่งนี้ไว้กับอ้อมอกทุกคน
ในวาระดิถีปีใหม่ไทยนะครับ ผมขออำนวยพรให้กับท่านผู้รับนะครับของเราได้มีอายุยืนยาวและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับเราลูกๆชาวเรานะครับ ชาว ATCC นะครับหรือพาณิชย์นอกของเรานะครับ สาธุครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ของไทยนะครับ ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับ ก็ได้จัดงานสงกรานต์ครับ แล้วก็มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งที่สำคัญเลยวันนี้นะครับ ท่านผู้รับนะครับ ท่านก็ได้มาเป็นประธานในพิธีครับ เนื่องในวันสงกรานต์ของไทยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้รับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับบุคลากรของวิทยาลัยของเราต่อไปและที่สำคัญเลย ในสงกรานต์ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความสมหวังนะครับในทุกๆด้านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ